ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจและบรรยากาศการลงทุนทั่วโลก และคำแนะนำการลงทุนกับบลจ.กรุงศรีในเดือนตุลาคมค่ะ ราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ปรับตัวขึ้น ส่งผลให้ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อกลับมาอีกครั้ง และการส่งสัญญาณของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็เป็นประเด็นที่ส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนโดยรวม ให้ดูมีความตึงเครียดขึ้นในเดือนนี้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นประเด็นสำคัญมีอะไรกันบ้าง และนักลงทุนควรจะต้องปรับพอร์ตกันอย่างไร บลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นที่คำแนะนำการปรับพอร์ตที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ หากมองเป็นภูมิภาค บลจ.กรุงศรียังมีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นยุโรป และเพิ่มเติมตลาดหุ้นเวียดนามเข้ามาค่ะ เริ่มจากที่ตลาดยุโรปนั้นเจอกับความผันผวนอีกครั้ง หลังจากอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นต่อเนื่องจากราคาก๊าซธรรมชาติและราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ ทำให้นักลงทุนกังวลเรื่องของต้นทุนการผลิตที่จะเพิ่มขึ้น และกดดันรายได้บริษัท อย่างไรก็ตามกองทุนหลักของ เค เอฟ ยุโรปและ เค เอฟ เอช ยุโรปได้มีการคัดเลือกหุ้นที่เป็นผู้นำในแต่ละอุตสาหกรรม ทำให้สามารถส่งผ่านราคาต้นทุนที่สูงขึ้นไปยังผู้บริโภคได้ ทางบลจ.กรุงศรีจึงยังแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุน ส่วนตลาดหุ้นเวียดนามปรับตัวดีขึ้น หลังจากรัฐบาลทยอยผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เริ่มมีทิศทางทรงตัว ทั้งนี้ในระยะยาว ภาพเศรษฐกิจของเวียดนามยังคงสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง และยังคงดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติได้ดีต่อเนื่อง จึงแนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุน เค เอฟ เวียด เอ นอกจากนี้หากมองที่ตลาดภาพรวมที่ตอนนี้กลับมา Risk Off อีกครั้ง ทางบลจ.กรุงศรีจึงแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักสัดส่วนกองทุน เค เอฟ จี Brand ที่มักจะสร้างผลตอบแทนได้ดี และเป็นที่ต้องการของตลาดในช่วงที่มีความผันผวนสูง เนื่องจากกองทุนเน้นลงทุนหุ้นที่มีคุณภาพสูง รายได้และกำไรเติบโตสม่ำเสมอ รวมไปถึงทางเลือกในการลงทุนกองทุนผสมที่ตอบโจทย์ครบในกองทุนเดียว ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยบริหารจัดการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ พร้อมมีการปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับภาวะตลาด อย่าง เค เอฟ Happy A เค เอฟ Good และ เค เอฟ Super โดยในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้า คาดว่าอาจมีการสับเปลี่ยนน้ำหนักการลงทุนจากกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ กองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงกองทุนรวมที่มีนโยบายที่มุ่งเน้นลงทุนในทองคำแท่ง มาให้น้ำหนักตราสารทุนในประเทศ หรือตราสารทุนต่างประเทศมากขึ้น เหตุผลเบื้องหลังคำแนะนำดีๆเหล่านี้ มาจากการวิเคราะห์ภาพรวมบรรยากาศเศรษฐกิจทั่วโลกที่เปลี่ยนไปในแต่ละมุมโลกมีประเด็นสำคัญอะไรกันบ้าง ผู้จัดการกองทุนบลจ.กรุงศรีจะมีมุมมองกันอย่างไรบ้าง เรามาติดตามกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ตลาดฝั่งสหรัฐอเมริกา ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการปรับลดมุมมองต่อตลาดสหรัฐอเมริกาลงในเดือนนี้ เพราะมองว่าตลาดสหรัฐเจอความผันผวนมากขึ้น หลังผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นรวดเร็ว จากการที่เฟดออกมาให้การคาดการณ์ว่าอาจมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังมีการประกาศลดปริมาณการซื้อสินทรัพย์หรือว่า คิว อี Tapering ในช่วงปลายปีนี้ โดยคุณเจอโรมโพเวลประธานเฟดนั้นได้ส่งสัญญาณว่าจะเริ่มปรับลดการเข้าซื้อสินทรัพย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ และคาดว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นจากราคาน้ำมันยังกดดันตลาด โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่ม growth หรือหุ้นกลุ่มเติบโต มาต่อกันที่ตลาดยุโรปกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนมีการปรับลดมุมมองต่อตลาดยุโรปลงเล็กน้อยจากเดือนก่อนหน้า แต่ยังคงคำแนะนำการลงทุนในตลาดนี้ โดยประเด็นสำคัญของตลาดยุโรปในช่วงนี้มีดังนี้ค่ะ ธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี นั้นมีการประกาศว่าจะปรับลดปริมาณการเข้าซื้อตราสารหนี้ ตามโครงการ Pandemic Emergency Purchase Program หรือ พี อี พี พี ในระยะเวลาอันใกล้ โดยคาดว่าจะนำเสนอแนวทางการปรับลดปริมาณการเข้าซื้อในการประชุมเดือนธันวาคมนี้ ในขณะที่ อี ซี บี นั้นมีการปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี ในปีนี้เป็นร้อยละห้า ส่วนจีนนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างลองมาดูกันค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการปรับลดมุมมองต่อตลาดจีนลงเล็กน้อยจากเดือนก่อนหน้า โดยมองว่าตลาดจีนยังได้รับแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้เจอกับแรงขายจากความกังวลเรื่องการผิดนัดชำระหนี้ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งความกังวลว่าทางการจีนจะมีการออกกฎหมายควบคุมในอุตสาหกรรมอื่นๆเพิ่มเติม อย่างไรก็ดีทางธนาคารกลางจีนได้มีการอัดฉีดสภาพคล่องต่อเนื่องเพื่อช่วยหนุนตลาด และทางการจีนก็ยังทยอยออกมาให้ข่าวเพื่อลดความตกใจของนักลงทุน โดยตลาดหุ้นจีนได้รับข่าวร้ายและปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะแล้ว ทำให้ valuation กลับมาน่าสนใจอีกครั้ง มาดูกันต่อที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนมีการปรับลดมุมมองต่อตลาดญี่ปุ่นลงจากเดือนก่อนหน้า ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นเจอแรงเทขายหลังจากมีการเลือกหัวหน้าพรรค แอล ดี พี โดยตลาดคาดว่าพรรค แอล ดี พี จะยังคงได้เสียงส่วนมากในสภาในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยแนวนโยบายสำคัญจากชินโซอาเบะจะยังคงดำเนินต่อเนื่องได้ ตลาดญี่ปุ่นนั้นยังถือว่ามีความน่าสนใจเนื่องจากถือว่าเป็นตลาดที่laggard และมีการคลายมาตรการล็อกดาวน์อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ยังมีการคงการดำเนินนโยบายการเงิน และระบุว่ามีความพร้อมในการดำเนินมาตรการผ่อนคลายเพิ่มเติม หากว่าการแพร่ระบาดส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากกว่าที่คาดไว้ จากปัญหาคอขวดในภาคการผลิต การส่งออกเดือนสิงหาคมนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสอง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีก่อนหน้า แม้ว่าจะเผชิญกับแรงฉุดรั้งจากการส่งออกรถยนต์ที่ขาดแคลนชิป ในขณะที่การนำเข้านั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า ส่วนในประเทศไทยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะมีทิศทางอย่างไรมาติดตามกันค่ะ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติเป็นเอกฉันท์ในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า และคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะมีการขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร้อยละ สามจุดเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งใกล้เคียงกับที่คาดการไว้ในเดือนสิงหาคม คณะกรรมการนโยบายการเงินและการคลังได้มีการตัดสินใจปรับเพิ่มอัตราส่วนเพดานหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จากร้อยละ หกสิบ เป็นร้อยละ เจ็ดสิบ เพื่อให้รัฐบาลมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการดำเนินนโยบายการคลัง หากว่ามีความจำเป็นในการกู้ยืมเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และในช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนกำลังมองหากองทุนที่ให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอย่าง SSF RMF กันอยู่ บลจ.กรุงศรีขอแนะนำ SSF RMF ใหม่ที่คัดธีมการลงทุนเพื่อโอกาสเติบโตในหุ้นเด็ดทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกองทุน เค เอฟ จี จี SSF เค เอฟ จี จี RMF ที่ลงทุนหุ้นบริษัทที่มีโอกาสเติบโตสูงทั่วโลก กองทุน เค เอฟ ยู เอส SSF เค เอฟ ยู เอส RMF ที่ลงทุนหุ้นบริษัทของอเมริกาที่เป็นเมกะเทรนด์ เช่น กลุ่มสื่อออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ ซึ่งทั้งสองกองทุนนี้ลงทุนในกองทุนหลักที่บริหารโดย Baillie Gifford กองทุน เค เอฟ Infra SSF เค เอฟ Infra RMF ที่เน้นลงทุนในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานสมัยใหม่ เช่น พลังงาน การสื่อสาร สาธารณูปโภค ขนส่ง และกองทุน เค เอฟ Clima SSF เค เอฟ Clima RMF ที่เน้นลงทุนในธุรกิจที่มีเทคโนโลยีแก้ไขรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เช่น พลังงานทางเลือก การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศหลักๆทั่วโลก จะเห็นว่าทั้ง แปด กองทุนนี้เป็นธีมการลงทุนที่เน้นการสร้างโอกาสเติบโตในระยะยาว และเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการลดหย่อนภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนดีๆจากหุ้นทั่วโลกให้เลือกลงทุนกันค่ะ ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อการเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณ บลจ.กรุงศรีแนะนำว่าการพิจารณาลงทุนควรจะเป็นไปตามระดับความเสี่ยงที่สามารถรับได้ และอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับเงินเมื่อยามเกษียณ โดยท่านสามารถนำข้อมูลที่บลจ.กรุงศรีแนะนำไปใช้ในการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนของท่านได้ ในกรณีที่กองทุนของท่านเปิดให้มีทางเลือกในการลงทุนตามมุมมองดังกล่าวข้างต้นและนี่ก็คือไอเดียการลงทุนดีๆที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ